สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาไปแต่งตัวฟรีศูนย์ Robux บอกเลยนะว่าทุกชิ้นไม่เสียตังค์สักบาท และทุกชิ้นที่พี่แป้งเอามาเนี่ย พี่แป้งสอนหมดทุกชิ้นแล้วนะคะ ไปย้อนดูได้เลย แต่งตัววันนี้นะคะจะมีทั้งหมด สอง แบบนะคะสองชุด สอง สไตล์นะคะ จะเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งนะคะ เราไปดูกันเลย
ว้าว เราก็ไปดูชุดแรกกันเลย บอกเลยว่าวันนี้มาแบบลุคชิลๆสบายๆ แต่ก็มีความไฮทงไฮเทคนะ บอกเลยว่าชิ้นแรกนะคะที่พี่แป้งใส่ก็คือ หมวกทอมมี่เพลย์ผมก็ฟรี บอกเลยว่าเจ๋งสุดๆไปเลยกระโปรงกระเป๋าพี่แป้งสอนรับไปแล้วนะ บอกเลยว่าน่ารักมาก ส่วนยานอวกาศพี่แป้งก็เพิ่งสอนไปแบบแบบนะคะน้องๆ ต้องเก็บให้ได้ครบทั้งหมดสี่ชิ้นก่อนนะ
Okay.
ถึงจะเก็บได้นะ แล้วก็เป็นกางเกงนะคะน้องๆ กางเกงเนี่ยมันจะมี map ที่แจกของฟรีอยู่แล้วนะคะ สามารถไปรับได้เด้อ ส่วนเสื้อนะคะก็เป็นฟรีเหมือนกันของทอมมี่เพลย์นะคะ เข้าไปเล่นได้นะ สะสมเหรียญก็จะได้เลย ส่วนรองเท้านะคะ มันจะเป็นกางเกงข้างในก็ของทอมมี่เพลย์เหมือนกัน สุดท้ายก็จะคือ หน้าตาหน้าตานั่นเอง พี่แป้งก็สอนรับไปแล้วเรียบร้อย แต่ที่ขาดไม่ได้เลยน้องๆก็ยังไม่รู้ใช่ไหมล่ะ แว่นตากุชชี่นะคะเพิ่งออกมาใหม่ คอลเลคชันล่าสุดนะพี่แป้งเพิ่งทำลงไปนะคะ ไปดูกันได้เด้อ บอกเลยว่าใครชอบลุคผู้ชายนะคะ สามารถแต่งตามกันได้นะ เราไปดูชุดผู้หญิงกันเลยจ้า โอ้โห วันนี้บอกเลยว่าชุดผู้หญิงของพี่แป้งนะคะ มาในลุคอมวยนี่ค่ะ พี่แป้งนะคะ สอนรับไปแล้วนะคะ ชุดอมวยทั้งเสื้อทั้งกางเกงในหนึ่งคลิปนะคะ หากน้องๆดูตั้งแต่ต้นยันจบก็จะได้กางเกงไปเลย
Okay.
ส่วนกระเป๋าน้องไข่นะคะ บอกเลยว่าพี่แป้งสอนรับไปแล้วเรียบร้อย แต่มันหมดเขตไปแล้วนะคะ เสียดายมากน้องๆคนไหนไม่ทันแย่เลยอะทรงผมนะคะพี่แป้งก็สอนรับไปแล้วนะคะ จาก map Sunsilk City ส่วนหน้าตาน่ารักน่ารักแบบนี้นะทำไม่ยากไปดูได้เลยพี่แป้งสอนแล้ว
Okay.
ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพระจันทร์นะคะ ที่มีน้องกระต่ายอยู่บนหัว เพิ่มความน่ารักความ cute ให้กับชุดนี้มากๆ แต่แน่นอนนะเพื่อความทรงผมอลังการของพี่แป้งพี่แป้งก็จะมีนี่อีบนหัวที่เป็นแหลมๆนะ พี่แป้งสอนรับไปแล้วนะคะ จาก map Samsung Galaxy บอกเลยว่าสายฟรีนะคะ ต้องชอบมากๆแน่เลยชุดนี้ เพราะมีน้องๆนะคะ request มาว่าแต่งชุดอมวยยังไงให้มันดูดีอะพี่แป้ง พี่แป้งก็สอนแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้ หากน้องๆชอบที่พี่แป้งมาแต่งตัวศูนย์ Robux เป็นไอเดียแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่แป้งด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมี อี พี ต่อไปนะคะ ทุกวันอาทิตย์ตอนห้าโมงเย็นนะคะ อย่าลืมมาดูนะ บ๊ายบายค่ะ